โจ้
La joueuse thaïlandaise qui prend ses responsabilités.
Les Thaïlandais ont un vraiment bon double, hein, avec le, le fait de
ไม่ตกจุด เดิม
ses faces, mais qui, quand elle touche la balle, est, est quand même efficace.
Sait tenir la balle et
สวยเออจังหวะนี้แหละเป้จังหวะนี้แหละมีความหมุนตีตรงไม้เขาได้ไม่เป็นไรไม่เล่นนะไม่เล่นนะละเอียดนะ
pas joueur du Thaïlandais.
เจ้ย
Très belle de la part de la Thaïlandaise.
ก็ ไล่จุดอย่างเงี้ยนี่แหละขยับตัว
Bonne variation là,
ตามพี่
euh, en la diagonale, la Thaïlandaise est la première à aller au milieu de table.
สวยอย่างเงี้ยไล่จุดเอาไล่จุดเอา
Ce qui avait la
ไอ้บ้านเดี๋ยวเขาขยับเราต้องจ้องเขาขยับนี่เราก็ไล่ไปนี่พอเขามานี่เราก็ไล่ไปนี่ไล่ไปนี่ไล่ไปเนี่ยเขาตีเรื่อยๆอยู่แล้ว
Voilà,
ใช่ป่ะพอ
สวยสวยสวยมีจังหวะ
voilà,
พอเป้มีจังหวะเช็คสปินถ้าถ้ามี
โอเค
ความหมุนตร
On va pas
งตรงไม้เขาได้แต่ถ้าเกิดแบบถ้าแบ็คแค่ลงต้องขยับไปเขาไปบล็อกหน่อยแค่นั้นเอง
อืมอืมอืม
Dans le match
และกลางเขา
ใช้กล้าตีไม่เป็นไร
กลางเขาโหวเลยกลางเขาโหวแบบโหวเลยแต่ต้องคอยหาที่อื่นไปก่อนตีเข้าจุดอื่นแล้วค่อยมากลาง
เออหาที่
Trouver son coach.
อย่างเงี้ยเขาโหวอยู่แล้วเขาตื้อแล้วตอนนี้เขาตื้อแล้วนะ
สวย มา
อย่าให้หลุดนะนะเออเออนิดเดียวบีอยู่อย่างเงี้ยเนี่ย step เนี้ยรักษาสมาธิตรงนี้ไว้
Voilà, c'est important pour les Thaïlandais de, de, de récupérer un ou deux points après ce temps mort pour revenir dans le match, pour changer la dynamique du set. La coach coréenne qui demande aux arbitres de faire attention. Positionnement du côté du Thaïlandais qui n'a pas le droit, sa roue n'a pas le droit de dépasser la ligne du milieu de la table.
สนุก นะสนุก นี่ขยับรถให้ถึงหน่อยถึงเอื้อมอยู่อย่างเงี้ยลูกมันตกครึ่งอะลูกเออลูกโปรยๆเล่นแบ็คได้ก็จิกได้ไม่เป็นไรแต้มหนึ่งแต้มหนึ่งโชว์เลย
Toujours cet enchaînement à service revers.
เอาแค่นี้นะเป้นะจังหวะนี้นะไม่ต้องแบ็คให้
Et gros démarrage au coude
ลึกแบ็คแค่ครึ่งคอร์ดก็ได้
dans la zone du milieu.
Exactement.
เหมือนเดิม
C'est un service qui lui permet d'avoir une main favorable dans la
Il faut se forcer à jouer sur la thaïlandaise.
เข้าไป หา เออ
Avec son choix.
เย้ สุดยอดบีเออหนีเข้ากลางอย่างนี้แหละเขาเลงอ่ะ
Encore cette variation. On sent qu'il faut jouer la faille. Hein.
สนุกกับเจสนุกกับลูกบีอย่างนี้แหละขยับตัวเข้าให้ถึงลูกสั้นขยับเข้าไป
Le bon choix, qui se pas, qui trouve la bonne zone.
น้องตีได้แล้วเป้ค่อยๆคุมจังหวะเย้เออ
Pas
ขยับนะขยับนะจัดระเบียบตัวเองให้ดีจัดระเบียบตัวเองให้ดี
Ouais, bien servi, belle variation.
เป้คอยเก็บตามด้วย
Très bonne réaction et qui va forcément s'imposer pour
โจ้
Ah, on sent, on sent les Thaïlandais vraiment bien dans ce match.
ไม่เล่น นะเป้ไม่เล่นนะ
Hein. Le terrain qui s'efface tout à fait.
แค่กระตุกก็พอแค่กระตุกก็พอ
Il n'y a pas de zone,
ขยับตามขยับตาม โจ้
Euh, il ne faut pas réussir à revenir dans le match hein, pour l'instant.
ฟรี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 เยี่ยมมากเยี่ยมมากรักษาจังหวะไว้
Le premier set était très disputé, mais là, les, les Thaïlandais, euh, on est là.
รักษา จังหวะไว้ อ่าไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่ต้องขอโทษขนาดนั้นเออมันลั่นกันได้เออเอาเวลาโทษไปจังหวะดีกว่าเฮ้ยกูเข้าจังหวะไหนครึ่งคอร์ดครึ่งโต๊ะก็พอเป้ไม่ต้องขึ้นลึกบีคอยไล่
Deuxième
เขาหยุดแล้วเขาหยุดเกมแล้ว
pour les Thaïlandais.
Il y aura trois
เออเอากลางไม่ต้องหนีหรอก
des Thaïlandais.
เอากลางไปหาเขานั่นแหละ
Deuxième faute.
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรยังอีกเดียว
Deuxième faute pour les Thaïlandais.
Ouais, en temps mort pour les Thaïlandais.
ฟรีฟรี
Je pense que ça sera apprécié également en cette zone.
โจ้ย
Hein. Ah, elle a fait mal dans ce set. Hein. Trois, quatre fois que le point des Coréens euh, validé. On ne peut pas savoir qui doit jouer.
ที่ลูกนะไล่คอร์ดดีๆนะไล่คอร์ดดีๆนะ
C'est tendu de la part des Thaïlandais.
ไม่เล่นนะลูกไม่เล่นนะอีกนิดเดียว
Cette zone. Oh, très bonne batterie de la part de la Corée.
เริ่มใหม่นะเป้เริ่มใหม่ไม่ ต้องเสียดายขนาดนั้นเออเราเล่นเราเลือกจังหวะเล่นแล้วยอมรับมันแล้วเริ่มใหม่
Les Thaïlandais qui ne saura pas la suite.
เอออ่าอ่าตอนนี้เอาวิธี การไม้สามนะปั่นไม้
Et dès qu'on passe la plaque trois, il y a toujours problème.
สาม
Hein.
ไม่ต้องเอาสวยเอาแต้มเฮ้ย
trois cent deux, on envoie dans le
ก็ใจลึกๆหายใจลึกๆ
trois quatre cinq, ça fait le tour de la table pour aller récupérer en double, c'est très dangereux.
Ouais, je vois qui consiste à un coup de dos juste derrière le filet, il a bien fait euh, reculer.
ไม่เป็นไรเป้ไม่เป็นไรคุมจังหวะให้น้องคุมจังหวะให้น้อง
C'est pas mal de temps aussi.
ไม้สูงสูงบี้ไม้สูงสูง
Il y a de chance que le temps mort des Thaïlandais arriver.
ไม้สูงสูงบี้ไม้สูงสูงหายใจลึกๆดูลูกไม่ต้องดูแต้มอยากได้แต้มเขานึกถึงวิธีการให้ดี
Le coach thaïlandais qui parle énormément avec ses joueurs.
ช่วย
Ça a frappé le, le, la zone du sept. Hein. Vraiment cette zone au milieu, ils ont trouvé, ils ont eu le temps, mais